เริ่มเป็นทรหดเลยแล้วกันทางกัน500ไปเลยรู้เรื่องกันไปเลยนะครับผมไหนๆก็จะเสียแล้วเมื่อกี้แต่ก็เลยขอจัดเสือไม่เต็มหน้าจอ นะครับผมมาเรามาอยู่กันในเกมนี้หน่อยนะครับผมมาเนื่องจากเราไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วนะครับผมสักหน่อยแล้วก็ต้องสักหน่อยนะครับผมมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลย นะครับผมว่าเป็นยังไง ตารางการจ่ายของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา ขอเริ่มกันที่20เหมือนเดิมครับผม20ก่อน20ไปครับผม เอาดีครับผม เอาดีฮะ มาขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งมา ไม่มาว่ะ ไปต่อฮะไม่มาไปต่อฮะ สวย สวยงาม ไปฮะลุยเลยครับผม ลุยเลยฮะ Gladiator ต้องเอาหน่อย ไม่มา ไม่มา มาสวยอยู่ คูณ6ไปครับผมคูณ12เต็มเต็มครับผมรับที่400แล้วไปกันต่อเร็วๆเลยนะครับผมเราพูดพร่ำทำเพลงชักช้าลีลาไม่ได้แล้วนะครับผม คูณ15ไปฮะ นี่ไงสวยงาม25เข้าไปดีครับสวยงาม เราไปมาไวเลยนะครับผมเกมนี้มาไวไปไวเลยนะนี่ มาไวไปไวเลยนะครับผมมาแบบสวยงามสวยงามแบบคูณ29เข้าไปอีกดีครับผม 1,200โอเคถือว่าสวยนะครับใน free spin ถือว่าดี นะครับผมได้มา1,700ถือว่าดีนะครับผมใน free spin นี้นะครับผมไปครับผม และเสือออกเลยครับผม แง้ม และคูณ8ครับผมเป้งครับผม คูณ8ไปหนอดๆนะครับผมที่ 11,000นะโอ้โหไปฮะ และคูณ7โอเคเรามีทุนจุด 7,000นะครับผมขอแบบว่าซื้อสักหน่อย 7,000 นี้โอเคถือว่าซื้อนะครับผมได้มาฟรีๆก็ขอซื้อสักหน่อย ลองดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมไป เราไปเร็วไหมเกมนี้เรามาไวไปไวเลยนี่ ถ้าไม่ได้ก็คือเจ๊งนะครับผมต้องให้ได้มากกว่าจะ 1,700 เอ้ยไม่ใช่1,700 7,500นะครับผม ถ้าไม่ได้ก็เจ๊งดูทรงไม่น่าได้ ยังไม่ถึงพันเลย ดูทรงไม่น่าได้แล้วเนี่ยไม่ถึงพันเลย อ้าว เนาะ ไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะ ไม่ถึงพันด้วยซ้ำ แล้ววายมาคูณ 10ยังมีปลอบใจ แล้วคูณ12คูณ14เป้งยังมีปลอบใจ ไม่มีความคุ้มเลย เสียไปฟรีๆขอเริ่มเป็นทรหดเลยแล้วกันทางกัน500ไปเลยรู้เรื่องกันไปเลยนะครับผมไหนๆก็จะเสียแล้วเมื่อกี้แต่เลยขอจัดเสือไม่เต็มหน้าจอ แล้วต่อดีครับผมต่อที่คูณต่ออีกแล้วไหลอีก คูณ7รู้เรื่องดีครับ รู้เรื่องดีครับผม Gladiator รู้เรื่องดีครับผมแสน ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม